มาดูวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ พูดถึงเรื่องโชคลาภผลซะก่อน พระราหูซึ่งเป็น ดาวประจำเรือนสุภะหมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล พวกนี้นะครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ที่มีพระคุณ ล้วนอำนวยซึ่งลาภผลให้ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะ เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อหนุนท่าน ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ ราหูในเรือนนวางนั้นอยู่ที่เรือนสหัชชะเป็นประ บางทีท่านก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ ควรจะติดต่อสู่หาบ้าง โชคลาภผลก็จะได้จากบรรดาเพื่อนพี่น้อง จนไปถึงปลายเดือน กุมภาพันธ์ ราหูจึงจะย้ายราศีในเรือนนวางเข้าสู่เรือนการเงินเป็นจุลจักร ก็มีแนวโน้มที่จะมีความโชคดีนะครับ ส่วนดาวประจำเรือนการเงิน คือดาวพระจันทร์ พระจันทร์นี่ก็โคจร2วันครึ่ง 2วันครึ่งนะครับ แต่เริ่มต้นเดือนมีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภผลมีรายได้ทรัพย์สินเงินทอง ส่วนตัวคุณเองนั้นคือพระพุธ พระพุธที่ผ่านมาโคจรถอยหลัง ถดถอย ท้อแท้ เบื่อหน่าย อาจจะผิดพลาดผิดหวัง ถูกหลอกถูกโกงเสียทรัพย์สินเงินทอง แต่ต่อไปนี้ดาวพระพุธก็จะเริ่มโคจรดีนะครับ ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุธยังโคจรอยู่ที่เรือนปัตตนิ ก็คือคุณต้องพึ่งพาอาศัยอิงอาศัยอยู่กับคนอื่น จิตใจโน้มเอียงไปกับเรื่องของความรักคนรักหรือ มันเกิดความเปล่าเปลี่ยววิเวกวังเวงวิเวโหวอยากจะมีคนคุยด้วย อาการมันจะเป็นลักษณะเลี้ยวดาวเป็นประ มันต้องพึ่งพาอาศัยพูดคุยกับคนอื่นบ้าง แต่หลังจากวันที่ 7 ไปเนี่ยนะครับ โอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นมีเมื่อพุธ โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งเป็น เรือน มรณะ แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ทีนี้ในเรือนมรณะนั้น ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ อาทิตย์โคจรอยู่ อาทิตย์นี่คือใคร อาทิตย์คือดาวราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนสหัชชะ หมายถึงการเดินทางสังคมเพื่อนพี่น้องนะครับ โคจรอยู่ในเรือนมรณะก็เสริมให้คุณเดินทางไกลท่องเที่ยวติดต่อสื่อสาร ดำเนินการกิจการงานอะไรก็ตามแต่นะครับ มิเช่นนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ ได้ไปโรงพยาบาล เจ็บไข้ได้ป่วยมีนะครับ ใครมีที่มีทางอยู่ต่างจังหวัดมีญาติพี่น้องก็ ติดต่อไปมาหาสู่กันเป็นการแก้เคล็ดด้วยนะครับทีนี้เมื่อพุธโคจรร่วมกับพระอาทิตย์อันนี้คือการติดต่อสื่อสารการพูดคุยเจรจาการทำสัญญา อาจจะเรื่องทรัพย์สินมรดกพินัยกรรมต่างๆมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ เอาละทีนี้แล้วดาวอื่นล่ะเป็นยังไงตรงเรือนมรณะเนี่ย ดาวพระเสาร์ ย้ายราศี 17 มกราคมตามปฏิทินนิรายณวิธีลาหิรีเข้าสู่เรือนสุภะนะครับอันนี้จะหมายความว่าโอกาสที่คุณปรารถนาเรื่องการต่างประเทศจะได้ดำเนินการและสำเร็จ ปรารถนาเรื่องบรรดาทรัพย์สินมรดกอสังหาริมทรัพย์ผู้หลักผู้ใหญ่จะอำนวยและเกื้อหนุนให้นะครับ ในช่วงแรก พระเสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยแล้วก็จะอยู่ไปถึง2 ปีครึ่งนะ แต่ว่านวางเนี่ยเขาเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับปุตตะแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยนั่นหมายถึงว่าจะมีภาระหน้าที่การงาน ใหม่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนหรือมอบหมายให้ ถ้าใครดำเนินการเกี่ยวกับพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์คุณก็จะได้เป็นคนจัดการนะครับแต่ถ้าใครที่ทำการทำงานอยู่มีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่มีความก้าวหน้ามีตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นเรียกว่ามีตำแหน่งใหม่นะครับ พระเสาร์เป็นมหาอุดในเรือนปุตตะการเริ่มต้นชีวิตใหม่มีมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็เร่งไขว่คว้าโอกาสนี้จนไป ถึง วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับพระเสาร์ในนวางเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เรือนอริ และเป็นราชาโชคอันนี้หมายถึงภาระที่จะได้รับเข้ามาจัดการแก้ไขนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมีแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับคนที่ตกงานมีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 17 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ใครปรารถนาเรื่องความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ จงเข้าหาใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ สนองงานรับผิดชอบงานตามที่ท่านเหล่านั้นมอบหมายให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ให้สุดกำลังนะครับแล้วความก้าวหน้าความสำเร็จก็จะตามมาเอง นี่คือพระเสาร์จรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่งเสริมเรื่องความเจริญก้าวหน้าเรื่องการต่างประเทศใครอยากจะไปทำงานต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีดำเนินการให้ถูกต้อง มีนายจ้างรับรองอะไรเรียบร้อยมีโอกาสที่จะได้เดินทางและมีตำแหน่งหน้าที่การงานรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับหรือจะไปประเทศใดก็ตามแต่เรื่องการต่างประเทศนะครับหรือต่างจังหวัดก็ดำเนินการได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เหมาะแก่การเดินทางติดต่อสื่อสารใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาแล้วชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ส่วนการเสี่ยงโชครายได้ลาภผลใดๆพวกนี้นะครับ มันต้องอาศัยคนอื่นเกื้อหนุนเกื้อกูล จึงจะมีแล้วมีแล้วต้องเก็บ นะต้องแปรสภาพด้วยเนื่องจากว่าดาวแห่งโชคของคุณคือพระอังคารโคจรได้วรโคตนะครับแต่ก็เป็นประสำหรับชาวมิถุนเนี่ยดีนะ ดียังไง ก็ อังคารเนี่ยครองราศีพิจิกแล้วมาเป็นประในเรือนวินาศนั่นแปลว่า ปัญหาอุปสรรคหนี้สินใดๆ จะจัดการได้และสิ้นสุด นะชำระหนี้ได้ส่วนอังคารก็คือดาวลาภะด้วย ราศีเมษนะครับ อังคารมาในเรือนวินาศ ถ้าหลงไหลไปตามกระแสโลกกระแสแห่งอารมณ์ตัวเอง ความรักใคร่ยินดีพอใจความโลภ นี่คือความเสียหาย ลาภผลที่ได้มาต้องไปชดใช้ สิ้นเปลือง แต่ถ้าใครที่มีสติปัญญามั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมทั้งหลาย นิ่งเป็นเย็นได้ อันนี้จะหมายถึงว่า มีผู้คนเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภผลเพราะยังไงอังคารก็เป็นราชาโชคและได้วรโคตด้วยนะครับอีกทั้งมีพระเกศ ในช่วงต้นเดือนพระเกศร่วมด้วยพระเกศเข้ามาในเรือนวินาศนะเนี่ย มันจะหมายถึงเรื่องของความฝัน จิตใต้สำนึกสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นใดๆก็ตามนะครับก็จะคอยเกื้อหนุนอยู่เพราะฉะนั้นก็เติมบุญให้เทพเทวดาประจำตัวคุณด้วยถ้าใครปรารถนาโชคลาภผลนะครับทีนี้ดาวประจำเรือนวินาศที่อังคารมาอยู่เนี่ย คือพระศุกร์ พระศุกร์นี่ก็ครองเรือนปุตตะด้วยหมายถึงความสุขใจลูกน้องลูกหลานบริวารการดื่มการฉลองการท่องเที่ยวหรือ ยังหมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภลอยด้วย ดีไหมดีมาก นะครับพระศุกร์อยู่ที่เรือนสุภะ ดาวโคจรได้อุดมเกณฑ์ด้วยสำหรับราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีประเภทสัญลักษณ์ของมนุษย์นระนะครับคนสองคนคนคู่นะราศีนระ เนี่ยเมื่อดาวเหล่านี้นะครับโคจรเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ซึ่งนรเกณฑ์ดาวเหล่านี้คือดาวอะไร ก็จะมี มีอะไรมี5 6 7 5 6 7นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับนระคือโสโรวุโธชีโวสุโคเร่า มีพระพุธด้วยนะมี4 5 6 7ถ้ามีครบทั้ง4ดวงนี้สุดยอดแต่มีดวงใดดวงหนึ่งก็จะรับอานิสงส์เฉพาะดวงนั้น อย่าง ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย พระศุกร์ โคจรในเรือนสุภะ นะครับ แล้วก็พระเสาร์ด้วยอันนี้ตลอดทั้งปีเลยนะ ตลอดทั้งปี2 ปีครึ่งด้วยซ้ำไปพระเสาร์เข้าที่เรือนสุภะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ พระศุกร์เข้ามาเนี่ยได้ดวงที่2ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวก็ช่วงเดือนมีนาเนี่ยพุธเข้ามาอีกดวงหนึ่งสุดยอดแต่ตอนนั้นศุกร์ไปแล้วนะเอาเป็นว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงวันที่15เนี่ยได้อุดมเกณฑ์2ดวงนะครับอุดมเกณฑ์ดียังไงดีเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสำเร็จ พระศุกร์อยู่ที่เรือนสุภะนะครับ นอกจากได้อุดมเกณฑ์ละจะหมายถึงความก้าวหน้าความเจริญความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาเรื่องต่างประเทศเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆก็ตามนะครับสำเร็จ พระศุกร์ก็ได้อุจจาวิราชนะครับมีอำนาจวาสนาดีนะ แล้วก็วันที่15เนี่ยพระศุกร์ จะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะเสริมเรื่องการเรื่องงานคุณอีกและการงานของคุณแต่ก่อนก็มองว่าติดติดขัดขัดนะมีอยู่เพียงแต่ว่าไม่ก้าวหน้านะครับ เพราะว่าดาวประจำเรือนกัมมะคือพฤหัสบดีพักองศาคือโคจรถอยหลัง แต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่22มกราคมพฤหัส เดินหน้านะครับแต่ว่า จนถึงวันที่9กุมภาพันธ์เนี่ยพฤหัสยังเป็นประอยู่นะแล้วทีนี้เมื่อพฤหัสเดินหน้าแล้วมันก็ดี ประในเรือนนวางผ่านมาแล้วนะครับ22มกรา พอมาเข้าเดือนกุมภาเนี่ยพฤหัสนวางเป็นเทวีโชคในเรือนปุตตะ ถ้าใครที่คิดจะย้ายงานย้ายได้จะมีงานใหม่เข้ามานะครับหรือถ้าใครอยู่ก็จะมีภาระหน้าที่ใหม่ มีตำแหน่งที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมีลูกน้องลูกหลานบริวารเข้ามาช่วยเหลือการงานแล้วได้คนดีมีฝีมือเข้ามาช่วยด้วยนะครับ แล้วพฤหัสบดีเนี่ยก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ เข้าสู่เรือนปุตตะตั้งแต่22มกราถึง9กุมภาเด่นเรื่องดังกล่าวพอเข้าสู่เรือนอรินะครับ ไปร่วมกับพระเสาร์อีกอันนี้จะหมายถึงเป็นช่วงงานที่ต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขแล้วก็จะแก้อย่างลุล่วงแม้จะเหนื่อยหน่อยพยายามหน่อยนะครับ ก็จะสำเร็จดีนะพฤหัสโคจรดีแล้วนะครับเรื่องหน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้าและ15 กุมภาพันธ์ศุกร์เข้ามาเป็นมหาอุด ดีมากด้วย คำว่ามหาอุดเนี่ยเข้ามาจากเรือนวินาศนะ นั่นหมายความว่า เบื้องลึกเบื้องหลังสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น และก็ปุตตะ เป็นมหาอุดในเรือนกัมมะหมายถึงการมีภาระหน้าที่ใหม่ ความก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมหรือการได้ซึ่ง บรรดาลูกน้องลูกหลานที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเกื้อหนุน และเป็นช่วงที่อารมณ์คุณจะดีมีความสุขมากที่สุด นะครับ ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมานะนี่พระศุกร์เด่นมากในช่วงนี้นะครับเด่นสุดๆก็คือ15 มกราคม15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปศุกร์เป็นมหาอุดในเรือนกัมมะหน้าที่การงานเจิดจรัสดีมาก นะครับส่วนดาวประจำเรือนสุภะคือพระราหูเนี่ยได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณด้วยนะครับยิ่งให้ก็จะยิ่งได้เกื้อหนุนท่านกตัญญูกตเวทีต่อท่านตอบแทนให้ท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ ข้าวปลาอาหาร การเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยการใช้จ่ายอะไรต่างๆอำนวยความสะดวกให้นะครับคุณก็จะยิ่งมียิ่งได้ยิ่งพอกพูนยิ่งสำเร็จนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเสริมโชคเสริมลาภนะ พิธีกรรมใดๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเห็นผล เนื่องจากว่า ดาวสุภะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะจะสำนักใดก็ตามแต่ โคจรเป็นเทวีโชคในเรือนลาภะเกาะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้จะมีโชค เดือนกุมภาพันธ์ตลอดทั้งเดือน ราหู พระเกตเล็งกันมฤตยูอยู่ด้วยนะครับเรื่องพิธีกรรมการสร้างบุญสร้างกุศล เจริญจิตภาวนาใดๆก็ตามแต่ จะนำมาซึ่งลาภลอย การเสี่ยงโชคและถ้าใครมีเงินมีทองดีที่สุด ในช่วงนี้พระหนุ่มเณรน้อยที่กำลังศึกษาเล่าเรียน กำลังเข้าฝึกอบรมทั้งเรื่องการปฏิบัติทั้งเรื่องการติวเหมือนการติวสอบแต่ก็มีการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมรวมกลุ่มกันด้วย มีโอกาสไปสร้างบุญสร้างกุศลส่งเคราะห์ท่านแล้วลาภผลก็จะให้ทันตาเห็นนะครับอันนี้คือวิถีการโคจรของดาวที่เข้ามาในดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีทั้ง เมษพฤษภแล้วก็ราศีมิถุนนะครับสามราศี